ดีจังไอ้พูดแบบดีจัง อ่ะ เล่นไปลูก
50 video แล้ว
ไอ้นี่อัน
50
นี้เก็บแล้วนะไม่นอนแล้วนะ
เออ ครับ วันนี้จะ50 video แล้ว50 video 50 video ก็บอก50 video 50 video เออ50 video 50 โอโอโอ โอ
ให้ยายเก็บผ้าที
โอ เออ50 video 50 video 50 50 video 50 video ของข้าบ้าน50 video 50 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 video ของข้าบ้าน50 5 4 3 2 1ไป50 video ของบ้าน แล้วก็มาบอก50 video บอกว่าเรา15 videos ของข้าบ้าน ก็บอกว่าภาษาอังกฤษ15 videos from ข้าบ้าน ก็บอกว่าอันนี้ก็ของข้าปั้น ก็ห้าก็ของข้าปั้น50 video ของข้าปั้นนี่ก็50 video 50 video ของข้าวปั้น แล้วก็50 video ของข้าวปั้น50 video ของข้าวปั้น50 video ของข้าวปั้น จะเข้าสู่60 video แล้ว แล้ว50 video ก็บอก50 video ข้าวปั้นก็บอก50อันนี้50อันนี้50ของข้าวปั้น
ยาย
ก็บอก50 video จะเข้าสู่60ถึง70 80 90ถึง1,000ถึง100ถึง200 300 400 500 600 700 800 900 1,000ถึง1,000เลย แล้วก็จะถึงค่าบ้านให้มันถึง 2,000 3,000 4,000 500 5,000 6,000 7,000 8,000 9,000 1,000 และ10,000 บาท ให้ถึง10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000 100,000ให้ถึง 200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000ถึง1 ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน6 ล้าน7 ล้าน8 ล้าน9 ล้าน 10 ล้านถึง 11 ล้านถึง 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถึง 20 30 40 50 ล้าน 60 ล้าน 70 ล้าน 80 ล้าน 90 ล้านถึง 100 100 ล้าน 200 ล้าน 300 ล้าน 400 ล้าน 500 ล้าน 600 ล้าน 700 ล้าน 800 ล้าน 900 ล้าน ถึง 1,000 ล้านเลย 50 video ของข้าวปั้นก็บอกว่าถึง 1,000 ให้ถึง 10 หมื่น 10 แสน ถึง 1 ล้านเลยนะ แล้วก็มาถึง 500 ล้านแล้ว บอกว่าจะถึง 500 ล้าน ก็บอกถึง 500 ก็บอก 500 ล้าน แต่วันนี้ 500 แต่บอกวันนี้ก็บอก 500 ก็บอก 500 ล้านถึง 1 1 1 1 ล้านล้าน video 50 video